เก้าอี้นอนยังไง หันหน้ามายังไง นอนให้ดูหน่อยดิแล้ว เออ นอนอย่างนั้นเหรอเก้าอี้ นอนอย่างนั้น อืม นอนอย่างนั้น นอนให้ดูไหม ไปนอนให้ดูใหม่แล้วไป เดี๋ยวเดี๋ยวซื้ออันนึงอีกอันนึงให้ไปแล้วขึ้นให้ดูหน่อยไป นั่น ก็อย่างนั้นแหละนั่งไม่เป็น โอ้ยเอานี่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 มานั่งเก้าอี้ให้ดูหน่อย เอานั่งยังไง เอาขึ้นยังไง ขึ้นอย่างนั้น เรานั่งยังไง อ่านั่ง นั่งให้ดู เออ นั่งอย่างเงี้ย เปิดพัดลมด้วยไหม เนี่ย พัดลมหันใส่ด้วยไหม ฮะ หันใส่ด้วยไหมเนี่ยพัดลมเนี่ย อันนี้ใช่ไหม นอนอย่างนี้ ใช่ไหม ละ สิ้นเดือนเอาอีกอันไหม ฮะ เอาอีกอันไหมสิ้นเดือน ฮะ